สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะครับซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ ริปเปอร์ แล้วนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับไหนเรามาดูซิว่า ริปเปอร์ เราอัปเดตอะไรมาบ้าง ริปเปอร์ ฮะงู Maximum Heal ถูก nerf ฮะจาก 60 เหลือ 55 ซึ่งผมมองว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ Ruby Shock ครับ Ruby Shock cooldown 2.1 วิ <laughs> เพิ่มมาแค่ 0.1 วิ ต่างไหม ต่างไหม cooldown อะไรเนี่ย cooldown การตีเขาเหรอ ตีช้าลง 0.1 วิเหรอ <laughs> Ruby Shock เป็นมังกรนะฮะ เป็นมังกรที่ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อใดก็ตามที่เรามีฮิต ครบ 15 ใช่ไหม คุ้นๆว่าครบ 15 ฮะ เขาจะเปิด stun นะ เปิด ability stun ให้ได้เหมือน con stun แต่รู้สึกว่าจะ stun แค่ 0.4 แต่ stun แค่ 0.4 ก็มีผลนะครับ เพราะว่าขอแค่ stun มีด dagger ทั้งหลายก็จะจ้วงเข้าไปเลยฮะ ซึ่งเป็นสายที่ดีมากๆ แต่ถามว่า nerf แค่นี้มันโอเคไหม ไม่มีปัญหาอะไรเลย <laughs> ผมว่ามันแทบไม่ต่างฮะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ กระเป๋า Relic Case Relic Case ผมจะ ไม่เจาะจงแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมจะสุ่มมันแล้วกันเนาะ โอเค 3 2 1 action ได้ Relic Case มาฮะ เราได้กระเป๋า ไอ้ fanny bag มา แล้วก็หมูมีอันนี้ด้วย โอเคสำหรับสายที่เราจะเล่นวันนี้ <laughs> นะครับ <laughs> อ่ะ เอานี้มาหมูเหรอ หมู เอาหมูมา อ่ะ ใส่หมูเข้าไปฮะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยววางได้ไหม เดี๋ยว ตายละ วางไงดีเนี่ย โอเค ได้เท่านี้แหละครับ ไปกันเลยฮะ Relic Case เป็นกระเป๋าหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วทีเนี้ยผมเอาไปเล่นสายดูดเลือดแล้วก็ ดีเช่นกัน ดีมากๆเลยนะฮะ แต่ว่ามันถามว่ามันติดปัญหาอะไร Relic Case มันไม่ดีตรงไหนฮะ Relic Case มันมีปัญหาที่หนึ่งทรงมันฮะ รูปทรงมันเป็นแนวยาว ซึ่งมันมองว่ามัน วางของยาก แต่ถามว่ามันเหมาะไหมมันเหมาะกับการวางเฉลี่ยเป็นแนวยาวนี่แหละ <laughs> วางเฉลี่ยแค่แนวยาว แต่เนี่ยประเด็นคือตอนเปิดเกมมาเนี่ยเราแบบวางของอะไรแทบไม่ได้ฮะ โอเค มีตังค์อยู่เท่านี้เราก็ต้องเร่งซื้อช่องมาก่อนครับ ซื้อช่องมา เอากล้วยมา เอาอันนี้ออกมาครับ รีโลหนึ่งทีมี หนามเหรอ หนาม ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะยังไม่ซื้อฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามมาแซ่แล้วฮะ คิดว่าน่าจะชนะไม่ได้ ผมว่ามอง ผมมองเลย confirm เลย confirm เลยว่าชนะไม่ได้ แน่ๆฮะ เพราะว่าแส้เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้เรื่อยๆฮะ เป็นอาวุธ จะว่าไงเดียต้นเกมที่แรงมากๆ จะบอกไงกลางเกม ต้นเกม แค่ซื้อมันก็ได้เปรียบแล้วฮะสำหรับต้นเกมเนาะ โอเค อันนี้มา reroll หนึ่งทีมีอันนี้ด้วย ผมอาจจะต้องคิดแล้วฮะว่าผมจะไปทางไหนหรือไปสายไหนฮะ เอานี้มา หมูพอแล้วฮะ อันนี้มาครับ reroll 1ทีมี funny bag ด้วย เดี๋ยวหยิบถ่านมาก่อนฮะ สีดาวกล้วยวางไว้ตรงนี้ แล้วก็โอเค ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เราได้ max เลือดเพิ่มมาแล้วครับ เสียดายอย่างเดียวที่ผลของพิษเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ มันหายไปฮะ แล้วกล้วยผมวางผิดนะเนี่ย กล้วยผมวางผิดฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ แต่เราได้ regen แล้ว แล้วไม้กวาดเราก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ แรงขึ้นทีละ 5% 5% แล้วก็ใช้ stamina ลดลงทีละ 5% นะ ดูซิเนี่ย damage ผมอยู่ที่ 5 5 8 8 แล้วฮะ 8 คือต้องตี 2 ทีถึงจะขึ้น 10% อ่ะ แล้วแบบหน่วยมันน้อยมากๆฮะ มันน้อยเกินไป แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ปลายเกมฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาอาวุธที่แรงที่สุดสำหรับกระเป๋านี้ฮะ กระเป๋านี้มันก็เลยเหมาะกับพวกอาวุธนะ อาวุธ ตอนแรกผมก็อยากจะเล่นสายโอ่งเหมือนกันนะครับ เอ้ย นี่มาแล้วฮะ ของคู่บุญล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมต้องล็อกอันนี้ไว้อีกเช่นเคยฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ได้ดาบคู่บุญเข้ามาแล้วครับ ส่วนสายที่เราจะไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อะไรนะ ถ้าได้แส้มาผมก็จะเล่นสายดาบดูดเลือดไปเลยนะครับ แต่ถ้าได้ mana orb ถ้าได้ mana orb มันก็จะไปเป็น mana thirst ใช่ไหม มันดาบ mana thirst ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะยังไม่ fix นะว่าเอ้ยจะไปทางไหนดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาก่อน Customer Card แล้วก็อันนี้ฮะมาวางแล้วก็ reroll เล่น1ที แล้วก็ไม่มีอะไรไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามหุยเล่นหอกคู่ หอกคู่ด้วยแล้วก็โมเตนฮะ โมเตนเป็นมีดที่แรงมากๆนะ ดูสิ ดู damage มันขึ้นมาทีละ2หน่วย ทุกครั้งที่แทงมี heat มาแทง 12 แล้วฮะ 12 แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอา regen ไปดูดเลือดหมดแล้วฮะ regen ไปดูดเลือดหมดแล้ว สบายฮะ สบาย เอ้ย เลเปีย อันนี้มา ขอเพียงได้สายฟ้า แล้วเราจะได้อะไร ได้มีดเหรอ มีด โอเค ไม่เป็นไร ไปกันต่อฮะ ยังเลือกสายไม่ได้ครับ wave ที่6แล้วฮะ ฝ่ายเขาได้งูมาใช้แล้วนะ <laughs> เราก็ยังเลือกสายไม่ได้นะครับ ยังเป็นดูดเลือดอยู่ ดีนะถ้าฝ่ายตรงข้ามมีพวกกระเทียมเนี่ย ผมแย่เลยนะ ผมแย่เลยฮะ ตี 8 ตี 9 9 2 3 4 ได้6นี่ มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ ได้แส้มาฮะ เอาละ เนี่ยจุดเปลี่ยนผมฮะ มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนนะ แล้วถ้าสายนี้คุ้นๆนะ เหมือนจะเล่นมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม <laughs> ผมว่าเล่นมาเมื่อวานนี้แน่ๆเลย ใช่ฮะ ใช่ไม่ใช่หรือไง เล่นมาเมื่อวาน นี่ อันนี้ customer card ครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมใส่แส้ไปฮะ แล้วก็ของดูดเลือดมาฮะ ในเมื่อมันมาแบบนี้เราเล่นสายดูดเลือดดีกว่าครับ reroll 1ที เอ้า ยังไงของเขา ยังไงของเขา ได้ mana orb ฮะ แล้วก็ มังกรไฟเอานี้มาแล้วกันไข่มังกรผมไม่เอาฮะ ไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนฮะ ไฟตรงข้ามเล่น double axe แล้วครับ double axe แล้วก็ดูดเลือดด้วยนะเขามีกล้วย2ลูกแต่ก็คิดว่าน่าจะใช้ stamina เราสิ จะว่าแต่เขาเราเนี่ยแหละหมดแล้วฮะของเขานี่ยังขึ้นดีอยู่นะ นี่เขาขึ้นดีนี่เอา orb mana เอา orb stamina ตีตีแต่เรายังมีดูดเลือดฮะเรายังมีดูดเลือดก็ได้เปรียบตรงนี้นิดนึงเรามีสะท้อนนะ ตี อย่างดีนะในเมื่อมันมาทางนี้แล้วผมก็จะเล่นเป็นแวมไพร์ไปเลยนะฮะเป็นแวมไพร์ไปเลยแล้วก็เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอันเพิ่ม damage เข้าไปแล้วก็เอาอันนี้มาอีกครับแล้วก็2อันนี้เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน ส่วนไม้กวาดนี่ผม ขายแล้วกันส่วน mana orb ไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้วแล้วก็ อันนี้มานกน้อยทำรังแต่พอตัว เพราะว่าอะไรเพราะว่าสายผมเล่นเนี่ยมันไปคนละสายไปคนละสายกันแล้วนะ มันไม่สามารถที่จะเล่นเป็นสายเวทได้แล้วนะครับโอเควางไว้ตรงนี้ก่อนแอบไว้ก่อนนะส่วนนี้จุดฐานไว้ครับจุดฐานไว้ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะจัดของใหม่ทีนะซึ่งของดูมันไม่รกนะมันเกะกะมาก <laughs> มันเกะกะตอนนี้ของที่ผมอยากได้นะคือ regen นะฮะ เนี่ย regen ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดเลือด13สบายสบายนะเกมเนี้ยแบบไม่รีบไม่ร้อนอะไรเท่าไหร่เลยฮะเอานกมาเร่งมันเอาอันนี้ออกมาครับ reroll 1ทีไม่มีขออีกทีอันนี้ เดี๋ยวนะ พอใช้ไหมพอเดี๋ยวผมล็อกอันนี้ไว้ก่อนฮะล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ จัดกระเป๋าโอ้ย <laughs> มันดูหลวมๆนะ จะว่าไปหลวมๆฮะ wave ที่9ครับไปตรงข้ามมีคอนแล้วก็มีโมเตนเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเล่นยากฮะขนาด dagger สักอันเนี่ยเขายังหาไม่ได้เลยนะดูเขาไปซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ฮะ ตี ตีแล้วเขามีกระเทียมไหมไม่มีแต่เขาลบ buff ได้ฮะ ลบ buff ได้อันนี้เราจะเสียเปรียบตรงนี้ฮะ เลือดตอนนี้เท่าๆกันนะครับเลือดของเขามีมากกว่าเป็นร้อยเลยนะไอ้นี่บวกไป90เลยนะครับบวกอันนี้20ไอ้นี่บวกอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เราได้เปรียบฮะเราได้เปรียบเราได้เปรียบตีดูดเลือดเกือบหมด เลือดเกือบหมดตัวฮะ Customer card เอามาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมล็อกไว้ฮะแล้วก็เอานี้มา ถามว่ามาทำไมผมเอามาเพื่อ หาของที่มันน่าจะเหมาะนะ reroll 1ทีมีกบฮะ กบตัวนี้ค่าความแม่นยำที่90เดี๋ยวผมขอล็อกกบไว้ก่อนฮะแล้วก็อันนี้ไม่เอาอันนี้เอามาแล้วก็ไปกันต่อฮะ ดูเหมือนของไม่พอเนาะ หลวมมากฮะสำหรับเกมนี้ครับผมหลวมมากเลย ตีนก นกร้องเพลงนกร้องเพลง นกตัวนี้จะเพิ่มทำให้เราเพิ่มความเร็วนะฮะเพิ่มความเร็วในการ trigger แล้วก็ลบค่า luck ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะนี่ไงลบทิ้งไปเลย ตีฝ่ายตรงข้ามมีลบ buff แต่ไม่มีกระเทียม โอเคแต่ buff ผมนี่ยังฮะยังเขายังไม่ลบลบเริ่มลบแล้วฮะอุ้ยแรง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 เขาแรง ตีทำไมอยู่ดีแรงขึ้นมา โอ้โห เอาอันนี้มาก่อนเอากบมาฮะส่วนฟันนี่แบกไม่เอาแล้วฮะ reload หนึ่งที สองอีกทีนึงมีกบอีกตัวหนึ่งเหรอ เดี๋ยวผมล็อกกบไว้ก่อนแล้วกันฮะแล้วก็ เอาไงดี ดูลกเนาะ ดูลกมากฮะ อ่ะโอเคไปกันต่อฮะของมันไม่ได้มีอะไรนะผมก็จัดไปงั้นแหละฮะของที่ support การดูดเลือดผมจะมีแค่ตราเลือดตัวนี้1ตัวแล้วก็ดาบเลยนะฮะบาดทอนนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามอุ้ยมีน้องนี่ด้วยฮะน้องสาวเขาลบ buff ผมฮะเขาลบ buff ผมแต่เขามี rapier ฮะ มี rapier เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแรงกว่าฮะ เขาแรงกว่าแล้วเขาเร็วกว่าตีโอ้ยไม่ทันอะ rapier เป็นตัวหนึ่งที่แรงมากๆนะครับแรงมากๆจริงๆเอากบมาอีกหนึ่งตัวสิ ตัวนี้วางตรงนี้ได้เหรอ ตรงนี้ กบวางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งถามว่ามาทำไมกบ ผมเอามาเพื่อเพิ่มค่า luck นะฮะเพื่อเพิ่มค่า luck อย่างน้อยเราก็จะได้แบบโจมตีได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะฮะเอานี้ล็อกไว้แล้วก็อาจจะต้องขยับนกละ ต้องขยับนกฮะ ตัวนี้วางไว้ตรงนี้ได้ฮะแล้วก็นกวางไว้ตรงนี้ส่วนหมูตัวนี้นี่มันจำเป็นอยู่ไหม <laughs> มันจำเป็นอยู่ไหมเนี่ยเราอะฮะ เหมือนจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เลยครับโอเคไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นสายหนามครับ Poison Ivy ฮะธนูตัวนี้แรงมากนะ เล่นเป็นแล้วแรงมากครับสำหรับสายนี้ฮะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไม่กล้าเล่นนะเพราะว่าอะไร เพราะ Ranger เนี่ยเขาบางมากๆครับและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่สาย cri นะฮะแต่ก็แรงแรงเอา <laughs> แต่เขาแรงจริงแรงจริงแรงจริง อันนี้ ผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันส่วนตรานี้ขายไปเลยฮะไม่ใช้แล้วส่วนอันนี้กบเอาวางไว้ท่านี้นะฮะกบ อันนี้ดึงมาก่อนแล้วกันฮะ reload หนึ่งที ไม่มีอะไรเลย reload หนึ่งทีขอ อาวุธเหรอ ตัวนี้ใช้เท่าไหร่แล้วนะ 1.6 ฮะ ตัว mana orb นี่ก็มีแต่เจ้า Hungry Blade เนี่ยไม่ออกมาเลยฮะ ส่วน rapier 0.8 rapier มาวางคู่กันได้นะ ผมคิดว่า ลองดูไหม ลองดูปะ เอามาลองเดี๋ยวนะ 12 บาทเลย <laughs> 12 บาทเลยรีโลเอ้ยนี้ดีกว่าฮะ 6 บาท 6 บาทผมขายหมูแล้วกันนะ ขายหมูแล้วซื้อนี้มา แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ วางไปก่อน ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมรวมมีดไปเลยนะฮะ รวมมีดไปเลย เพราะว่าอะไร ตัว dagger ของดูดเลือดเนี่ยฮะ เขาจะมีความสามารถในการแทง1ทีแล้วจะเพิ่มค่าแวมไพร์ให้นะฮะ ซึ่งผมมองว่า เอ้ย น่าสนใจ มันน่าสนใจฮะ ตีไปตรงข้ามเป็น double axe ฮะ เพราะนั้นแต่เราแวมไพร์เนี่ยน้อยมากครับ ผมอยากจะได้หัวใจของเราเหลือเกินฮะ ดวงใจของเราอยู่ไหนไม่รู้ครับ ดวงใจในตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ ตอนนี้ค่าความแม่นยำผม 100% แล้ว เพราะฉะนั้น โอ้ยว้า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 ยเดี๋ยว พี่ตีแรงเกิน นี่เนี่ย เจอเข้าไปฮะ เราดูดเลือดโชว์ครับ โอเค อันเนี้ยวางตรงเนี้ยน่าจะดี <laughs> วางได้วางได้ด้วย วางได้ฮะ แต่ชุดเกราะ ชุดเกราะฮะ นี่ฮะ ค่าแวมไพร์เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเลือดเรา 30 หน่วยเนี่ย ไปสร้างโล่ 60 หน่วย แล้วก็ สร้างดูดเลือดให้นะครับ อันนี้คือ Start Battle นะ และระหว่างนั้นนะครับ 2.8 วินาทีจะเปลี่ยนเลือด 10 หน่วยไปเป็นโล่ 20 หน่วยฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฮิวให้เร็วกว่านะครับ ฮิวให้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหยิบมาเลย หยิบมาแล้วก็ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่ลงมานิดนึง แล้วก็ หาของเพิ่ม <laughs> เอ้ย นี่มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้ว เดี๋ยวผมหยิบตัวนี้มา แล้วก็ เอาเสื้อวางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาช่องนึง อันนี้วางตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค reload หนึ่งที เคาะอีกที ล็อกไว้ ไปกันต่อฮะ วางครบช่องนะ วางครบช่องครับ ฝ่ายตรงข้าม เน้นไปที่ความเร็วครับ เป็นสายเวทนะ สายเวทที่ใช้ Falcon Blade ในการเพิ่มความเร็วฮะ ตอนนี้เรามีดูดเลือด 16 หน่วยแล้วฮะ ตึ๊ด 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 17 แล้วฮะ ได้ดูดเลือดมาจากโมดไอ้ Bloody Dagger นะฮะ โอ้ย มองไม่ทันเลยฮะ มองไม่ทันเลย แต่ของเขาน่าจะเร็วนะ แต่เขาตีเราไม่เข้าฮะ น่า ขิงด้วย ขิงด้วยฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้แทนแล้วกัน แทนไว้ฮะ แล้วก็อันนี้ได้อยู่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ นกอันนี้เดี๋ยวขยับวางไว้ที่เดิมฮะ ไม่สวยครับ ไม่สวย <laughs> อันนี้วางไว้ท่าไหน ท่านี้อะเนาะ เอ้ย กบก็โดนด้วยเหรอ กบก็โดนด้วยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกบมาวางไว้ข้างบนนี้ โอเค มันจะได้ไม่เปลืองที่นะ ไม่เปลืองที่ฮะ reload หนึ่งทีมี Funny Bag เอามา แล้วก็ reload หนึ่งทีมี customer card อีกอันเหรอ reload หนึ่งทีมีกบอีกตัวหนึ่ง เอามาก็ได้ฮะ เอามาก็ได้ ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็ ตัวนี้เขาบอกเปลี่ยนเลือด 30 เป็น 60 หน่วย เพราะฉะนั้นยาอันนี้ใช้ได้ฮะ ยานี้ใช้ได้ เดี๋ยวผมหยิบมา แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ออกมา อันนี้ออกมา อันนี้วางไว้ตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ดาบ อุ้ย ตกใจหมด ตกใจหมดเลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ ถึงไหม ไม่ถึง ไม่ถึง ทำไงดีเนี่ย ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ ชุดวางนี้ อันนี้วางนี่ โอเค ครบไหม ครบทุกอัน เดี๋ยวตัวนี้ อ่ะ ให้ดาบอันนี้สักอันแล้วกันนะ เพราะว่า เอ้ย นกขยับได้ งั้นอันนี้วางตรงนี้ฮะ เพราะว่าผมจะเพิ่มความแรงให้กับมีดอันเดียว อันเดียวพอ อันเดียวเลยฮะ ตัวนี้ตัวเดียวพอ ส่วนตัวนี้เอาไว้เป็น support ฮะ มีดรอง มีดรอง เอาไว้ปัดไง เอาไว้ปัด ทำ damage แค่อันเดียวก็พอนะฮะ จะว่าไปเมื่อกี้ผม คุ้นๆเหมือนจะเห็นแส้ใช่ไหม <laughs> เหมือนจะเห็นแส้โผล่มาฮะ แต่ถ้าสมมุติผมหยิบแส้มาปลายเกมถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะ แต่กล้วยผมมีแค่ลูกเดียวฮะ อันนี้หนึ่งอย่าง ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายดูดเลือดเช่นกันฮะ แต่เขามีนี่ฮะ รูบี้ช็อค รูบี้ช็อคตัวนี้แหละที่เขา buff มาเมื่อกี้นะฮะ โอเค ตีของเขาก็มีชุดดูดเลือดนะ มีชุดดูดเลือด แล้วก็เปอร์เซ็นต์การดูดเลือดเขา อ้าว น้อยกว่า น้อยกว่า แต่เขาตีเร็วกว่าฮะ ตีเร็วกว่า ผัดกันดูดเลือด ผัดกันตี ผัดกันดูดเลือด ผัดกันตี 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 ตี ตี ตีแล้วดูด ตีแล้วดูด เฮ้ย เฮ้ย ผัดกัน เอ้ย เคาะ อื้อหือ นิดเดียว คือแบบมันผัดแบบว่าเลือดแซงหน้า <laughs> ผัดกันแซง ผัดกันลุก ผัดกันรับ สนุกดี เฮ้ย ตอนนี้เว็บที่ 16 ฮะ มีแส้ออกมา ผมหยิบแส้มาเลยแล้วกัน หยิบแส้ออกมาเลยฮะ โอเค อันนี้ออกมา แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ หยิบแส้มาวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็กล้วยล็อกอันนี้ไว้ 3 บาท ขายอันนี้ได้ 2 บาท ซื้อไม่ได้อยู่ดีฮะ ซื้อกล้วยไม่ได้ แต่ผมล็อกไว้นะ <laughs> ล็อกไว้แต่ไม่ซื้อ ซื้ออะไรก็ไม่รู้ ถ้าสมมติผมขายถ่าน ขายถ่าน ขายช่องนะ ขายถ่าน 1 บาท ขายช่องได้2 อ๋อ เดี๋ยวผมขายถ่าน ขายช่องฮะ นี่ไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมว่ามันต้องใช้ฮะ กล้วย อ้าว ซื้อมาแล้ววางไว้ไหนคราวนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ กล้วยผมไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางอีก ไม่เป็นไรฮะ วางแอบๆไว้กันก็ได้ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้โยน น่าจะโยน น่าจะโยน โอ้โห โยน <laughs> น่าจะโยน เว็บที่ 17 ใช่ไหม ใช่ฮะ แต่สู้ได้ไหม โอ้โห อุ้ย อุ้ย หมาดำเขาเยอะ เขาไปสุ่มอีท่าไหนได้หมาดำอย่างเยอะเลย ตี ตีดูดเลือดขึ้นมา 200 260 ขึ้นมา ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมา 190 ใหม่ครับ ตี ไหนดูสิ damage ตอนท้ายเนี่ยมันโหดจังวะ คือเลือดผมมีไอ้190อะเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ย190ลองคิดดูเลือด190 200เนี่ย คุณจะคิดไหมว่าตัวเองจะแพ้ เออ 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 แรงแท้เลือด200หายวับนี่คืออะไรครับ คือพอดีว่าเขาได้ไอ้นี่นะฮะ Corrupted Crystal นะครับ ของสำหรับอาวุธที่แบบว่ามี damage แรงมากๆตัวเนี้ย หยิบไว้นะครับหยิบไว้นะ โอเค ไม่เป็นไรได้ Bloodthorn 2อันฮะแล้วก็เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มา1ขวด หยิบนี้มา reroll 1ทีมีอันนี้ต้องใช้ไหมไม่ต้องใช้ฮะอันเนี้ยต้องใช้ อันนี้ต้องใช้แล้วยังไงต่ออันนี้ก็ต้องใช้ฮะwave ที่17แล้ว ขายนี้ได้3บาทไม่คุ้มเลยเมื่อกี้ซื้อมา6บาทใช่ไหม ใช่ฮะแต่ผมไม่มีของขายแล้วขายอันนี้หยิบอันนี้มาแล้วกันนะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะคุ้มกว่านะครับ หยิบมาอันนี้วางไว้ตรงนี้ น่าจะคุ้มกว่าอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะล็อกอันนี้ไว้ล็อกฟันนี่แบกไม่เอาล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะ wave ที่18แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็ลืมดูแล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่า wave ที่เท่าไหร่ฮะ ตีไฟตรงข้ามเล่นสายก้อนหินนะ เล่นสายก้อนหินแต่เขามี buff นะเขามี buff ครับแล้วมี heat ด้วย heat เขาขึ้นเรื่อยๆนี่ฮะเฟรนดี้ไฟฮะ damage เขาขึ้น100ตีโอ้โห เอา wave สุดท้ายแล้วฮะ นี่วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนะโอ้โหวางถ้าวางแทนกบไปฮะ วางแทนกบไปน่าจะได้เยอะที่สุดใช่ไหม ใช่ฮะได้เยอะที่สุดแล้วก็ reload 1ที มีแตร4บาท เอามาทำไมแตร เขาบอก Random Empower ด้วยฮะ Random Empower หรือ Remove Stamina ฝ่ายตรงข้ามซึ่งผมมองว่า หยิบมาแล้วกันฮะไม่มันไม่มีอะไรซื้อไงเรามีตังค์แค่4บาทฮะเพราะนั้นหยิบมา ได้คุ้มอยู่วางได้แทบทุกช่อง ยกเว้นช่องกลางนะฮะโอเคไปกันต่อฮะ wave สุดท้ายครับใช่ไหม18สุดท้ายแล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นสายกระทามังกรนะซึ่งเป็นสายที่แรงมากๆนะ แล้วก็เล่นสายน้ำแข็งด้วย โอ้โหโดดโอ้โห130คลิกมา คลิกมาตีเราดูดเลือดขึ้นมา ดูดเลือดขึ้นมาตีโอ้โห สู้ไม่ไหวไหนดูสิเมื่อกี้ damage มันไม่เห็นเลขตัวหน้าฮะไม่รู้ผมปรับหน้าจอ <laughs> โอ้โห ทำไมมันโหดจังวะ คือแบบว่า ใครจะไปคิดว่าคุณมีเลือดอยู่200แล้วคุณจะแพ้ในวันฮิตเดียว คือโดนสับทีตีหนึ่ง360เนี่ย ดูสิเนี่ย คริด้วยฮะ แล้วก็เนี่ยค่าคริตามค่าครูนะฮะ ค่าครู เนี่ย 44คูณ2ได้ 88 ใช่ไหม ใช่ฮะ 88 หน่วย ตีเข้าไป โอ้โห เพราะคุณลุนช่อง อย่างโหด โหดเกิน คือคู่ต่อสู้ผมนี่แบบไม่มีอ่อนๆมาเลยฮะ ไม่มีอ่อนๆเลย คริทีเดียว 360 เนี่ยบ้าหรือเปล่า ฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ